การเดินทางสิกลับบ้านท่านผู้ชมก็เลยมาลาเสี่ยวมึงเฮ็ดอิหยังเด่น มึงดีใจอยู่ <laughs> จะเป็นคนหูให้เจ้าไปสู่ผู้งามผู้หล่อ
<laughs> อะดีวะ โอ้ย
ก็ได้แม่มาเขียบแม่ ถุง10,000แม่ปลูกเองบ่
เออ
เด้อกินข้าวเด้อ
ก็ได้มาเขียบอีแม่ กินข้าว
กินกับมะเขือ
กินข้าวก็มาเขียบ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับคำแสงบ้านนาพี่น้อง มื้อนี้คำแสงบ้านนา มีโอกาสเนาะสิได้เดินทางเมื่อบ้านท่านผู้ชมเมื่อบ้านเกิดเมืองนอนแล้วเนาะเมื่อบ้านบึงกาฬ ก็เป็นเวลาโดนนานเนาะบ่ได้เมื่อเนาะเพราะว่าติดภารกิจเรียน เซ็งเนาะแต่ว่าตอนนี้เซ็งไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รอแต่ผลกวดเนาะผลสอบเนาะแล้วก็ รอหาใบประกาศเดือนเก้าเดือน10เนาะยังอีก 2-3 เดือนท่านผู้ชม แต่มื้อนี้เฮาสิมาถ่าย การเดินทางสิกลับบ้านท่านผู้ชมก็เลยมาลาเสี่ยวมึงเฮ็ดอิหยังเด่น มึงดีใจอยู่
กูให้ไปใหม่เขาตากู เอ้ยกำแพงสิเมื่อเลยมึงสิเมื่อรีบบอก
มันดีใจกูสิเมื่อบ่
มึงสิเมื่อเห็นยัง มึงเมื่อไปมึงก็บ่ได้มีอิหยังดอก
คิดฮอดบ้านนั่นแหละกูมา
มึงบ่มีผู้เว้านำนี่หาแห้งคักนี่หายอดวิวนี่ตกโลดเชื่อกูโลด
ตกกะอย่าเลยจังซี่นั่นแหละแบบโดนๆยังเมื่อเทื่อหนึงหั้นนะ
มีแนวแล้วมันมีนะเรื่องนี้
ครอบครั
มีนะ
วก็บ่สบายนะอยู่บ้าน
มึงหันบ่สบายหัน เฮ็ดขี้มูกอยู่ปอดปอดอยู่หามึงบ่สบายหามึงหากินยาแน่
กินแล้วกินแล้วยา
จะบอกเพิ่นว่าจะเว้าโพด บ่ให้ไปหาเบิ่งแน่สุขภาพตัวเอง
<laughs> กูมาถ่ายล่านี่มึงล่ามไปฮอดพุ่นอีกแล้ว
แน่ ก็บอกให้สุขภาพตัวเนาะ
เออ
โตสุขภาพบ่ห่างกายโตแห่งไปกลางค่ำกลางคืนสูบขี้มูกอยู่ปอดปอดผู้สาวก็เอาไว้น้ำลังผ้าเอาไปใช้ผู้หญิงนี่นะนี่เขาว่าอีหยังก็อยู่นาแข่ง
บอกคือคนผู้หญิงคือคนหน้าแข็ง
บ่ อยู่ในนาแข่งกันผู้สาวหั่น ผู้สาวก็คือมักหญ้า
ปีติด
ย่างผ้ากระติด
โอ้ แม่นแล้วคนหล่อกูบ่ได้หล่อ
มันบ่แม่น ถ้ากูคนหล่อกูก็สิมีผู้สาวคือมึง2-3คนละว่า
ไอ้กูมีผู้เดียว
อะกู มึงตัวไผสิถือ
กูมีผู้เดียวกูมีผู้เดียวแหละ
มึงคิดว่า FC บ่ให้เขาโรงเรียนบ่เขาก็รู้จักแล้ว
โอ้ มึงเห็นกูล่มไป กูก็ไปหาแต่ผู้เดียวถ่ายแต่นำผู้เดียว
จริงแล้ว จริงสิ
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็
เมื่อนะมึงฮะเมื่อฮะ
สิได้เดินทางกลับบ้านเนาะเรา
จะบอกมอยเมื่อยังเมื่อย่าเลย
เตรียมเครื่องเตรียมของหมดแล้วเนาะ พุ่นแหละประมาณ
เยี่ยมเลย
ถ้าว่าโควิดหายโควิดดีมันบ่มีโควิดก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละ
โอ้เป็นปี้โอ้เป็นซ่า
เพราะว่าถ้าเบิ่ง ถ้าโควิดบ่เซาก็คือสิไปมาบ่ได้ก็คือสิอยู่แต่บ้านนั่นแหละท่านผู้ชม
เมื่อเลยแล้วแซงวันนี้โชคดีเด้อ คอยเมื่อและ ได้กับเบิง
อยู่ที่นี่เบิ่งกันเด้ออย่าผิดเถียงกันได้
โอ้ยบ่ยากคำชี้คอยสิตีเตะคาตัดเราได้บ่ยาก
คำชี้ได้บ่ลาบ่นี่ บ่เข้ากล่องบ่
เอกติไปล้างถ้วย ไปถ่ายเอามันไว้
โอ้คำชี้จัดแต่งอุปกรณ์เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
11 โมง
11 โมงเนาะ11 โมงกลางเว้นเนาะตอนเที่ยง ก็ ตื่นประมาณ9 โมงก็พุ่นแหละท่านผู้ชมเพราะว่ามันบ่มีเวียกมีงานเนาะก็เลยตื่นช่วยหน่อยๆหนึ่งเนาะแต่มื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดเนาะครับแซงก็เลยสิเดินทางกลับตอนเที่ยงเลยเนาะ สิไปแวะห้องน้องหน่อยหนึ่งเนาะ ถ่ายเมื่อสิถ่ายเมื่อบ้านพุ่นแหละท่านผู้ชม ว่าบรรยากาศทางบ้านมันสิเป็นอะไรเนาะ ไปติดตามชมเนาะอัน คำแสง สิได้ปักหลักถ่ายคลิปอยู่บ้านเนาะเบิ่งภาคส่งนำกันนั่นแหละท่านผู้ชมไป
คอยเมื่อแล้ว เออ เข้าใจบอก
คิดฮอดเด้อเสียเด้อ
เอออย่าไปแวะทางใดกับพ่อเด้อ
มื้อหน้าพบกันใหม่ บ่โดนดอกกูเจ้านั้นก็คิดฮอดหมู่คู่ก็กลับมาคือเก่า
เออ ไปกับเมื่อบานบักนนกับเมื่อบาน
นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดห้องน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาสิมา อำลาพาจากท่านผู้ชม
ใจแด้
เฮาสิได้กลับบ้านเนาะให้น้องเพิ่นยังเซ็งเนาะ
ได้อีกเลย
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ปิดโรงเรียนนะเพิ่นยังคาเซ็งเนาะ
บอกว่ากูเสียเขามานักไม่ได้
แต่เฮา เซ็งแล้วเฮาสิเมื่อก่อนเนาะบัดน้องเพิ่นเซ็งปิดเซ็งแล้วอยากให้เพิ่นเมื่อนำหลังก็ได้เนาะว่าเพิ่นอยากเมื่อเนาะ คันอยากเมื่อนะ
เอ้ย เวียนดอกไว้เมื่อกับบ้านแน่
อ้าวจะสิเมื่อว่าได้ไปซะ
น่า
ไป
เฮ็ดเครื่อง
เก็บเครื่อง นี่แหละเฮามาอำลาพาจากเนาะมาอำลาน้องเนาะเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ดีดีท่านผู้ชมมีลมมีมันบ่แดดปานใดเนาะ
ได้แหละ ลมบ่แดด
เฮาก็สิขี่รถเมื่อจะแบบว่า
ลมมันแหละ
สบายๆแหน่นะมันบ่แดดเนาะ บรรยากาศมันดีหั้นนะ ก็ บ่มีหยังหลายเนาะก็ แบบว่า คำแสงเมื่อบ้านก็สิมาถ่ายคลิปอยู่บ้านท่านผู้ชมก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะเบิ่งติดตามเบิ่งแหน่เนาะ ถึงว่าสิบ่มีไผก็ถ่ายกับครอบครัวอยู่บ้านก็เบิ่งกันแหน่เนาะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมเนาะช่อง คำแสงนั่นแหละท่านผู้ชม
ลองไปนะ โอ้ย
ใช่แม่ไปไส
แม่เราบ่สบาย
เอาละท่านผู้ชมไปเฮาก็สิพาท่านผู้ชมออกเดินทางเลยเนาะ มาอำลาหน่อยหนึงไม่ใช่แหละอันพายนะเอามาในที่อยู่ไหน ในหูกระเป๋านะเว้ยหูแค่ไหนนี่ เฮาก็สิพาออกเมื่อเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็12โมงกว่าแล้วเนาะ
จะบ่เคยเห็นบ้านจะติ
12โมงสิเข้าบ่ายแล้วบ่
บ่จะบ่เคยเห็นบ้านจะติ
12 โมงเนาะ นี่แหละ บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้มาเนาะเพราะว่าโควิดก็กำลังมาท่านผู้ชมย้านเมื่อบ่ได้หั้นนะเฮาก็ สิเมื่อเบิ่งก่อนเนาะนี่แหละท่านผู้ชมเฮาก็ มาอำลาพาจากเนาะ สิได้เมื่อท่านผู้ชมเพราะว่าโควิดกำลังมาหั้นนะเฮาก็ อยู่นี่ก็บ่มีเวียกท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อบ้านอาจสิมีเวียกให้ซอยเนาะครอบครัวนั่นแหละท่านผู้ชมบางเทื่อก็ยังดำนาบ่แล้วได้ เพราะว่า Khamseng ก็ไปเฮ็ดนำเอื้อยอาจสิเฮ็ดช่องทงเนาะ ย้านมันบ่กุ้มกินเนาะก็เฮ็ดสิหลายๆแหน่หั้นแหละท่านผู้ชม ย้านว่าเวียกบ่แล้วเราก็สิเมือซอยเวียกครอบครัวอยู่บ้าน ก็ นี่แหละทางนี้ก็บ่มีเวียกเราก็สิเมือซอยทางนั้นก่อนท่านผู้ชมแล้วก็ พอบ่มีเวียกทางนั้นก็สิได้ร่นประมาณคันบ่มีเวียกก็ ถ้าว่าโควิดหายแล้วก็บ่มีเวียกเราก็สิได้กลับขึ้นมาคืนเนาะ ก็บ่ได้ไปไสดอกเที่ยวไปเที่ยวมาแหละท่านผู้ชม นะ นี่ก็พาจากพระอาจารย์ จากอ้ายอยู่ไทยเนาะส่งมาให้ ผู้คนนั่นแหละเราก็เอามาให้มัดแขนน้องเพิ่นนะ อาจจะเป็นคนหูให้เจ้าไปสู่ผู้งามผู้หล่อ
<laughs> อันนี้เหรอ โอ้ย ดึงสติบ่แม่นไป อืม
จะประมาณนี้ได้ประมาณไปเลย
มัดแน่นไปนี่มาผูกคอเลยซะสินะ
เอาละท่านผู้ชมไป เราก็เตรียมมาหมดแล้วเนาะ เตรียมของมาแต่ห้องหมดแล้วเราจะได้ ออกเดินทางเลยท่านผู้ชมสิถ่ายเบิ่งถ่ายเมื่อบ้านนั่นแหละให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะว่าฮอดบ้านบ่ปลอดภัยบ่หยังนี่แหละไป ออกเดินทางกันเลย นี่ได้ท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาฮอดอัน เมืองเรางามเนาะ เมืองเรางาม นี่ กำลังครึ่งทางท่านผู้ชมมาประมาณครึ่งทางเนาะประมาณ 70-80 กิโลแหละ ยังอีกประมาณ 70-80 กันเนาะเพื่อฮอดบ้านเนาะ แต่เห็นภาพมันสวยเห็นภาพมันงามท่านผู้ชมก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะวิวธรรมชาติท่านผู้ชม ท้องฟ้าแจ่มใสดีเนาะ ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้า เขตตัวเมืองสาละวันเนาะแขวงสาละวันเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นวี่แววเนาะถ้าเบิ่งยามแลงๆเนาะ ข่าวเขาว่าได้ตามข่าวเขาว่าเนาะกรมอุตุเขาเนาะ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะไป ใส่มะเขือ
ถุงเท่าไรแม่มาเขียบไหม ถุง10,000แม่ปลูกเองบ่
เออปลูกเอง
เก็บมาแต่สวนเนาะ มันสุกแล้วตะวัน
นี่
ฮะ
หนักนิด
เคยสุกซะ
นี่แหละ
มันกินได้เลยแมันบ่
เออ
ถุง10,000เนาะ สิซื้อเมื่อพัก แม่อยู่บ้าน มะกะโพดนี่เก็บใหม่ๆบ่
เออเก็บมือบักหนึ่งนี่เขามาจะให้
ถุงเท่าไรมะกะโพด
10,000ฉลอย
มา มีบอนไซอยู่บ่เด้ แม่เพิ่นมักมาเขียบนี่
เออผู้เฒ่าคือคอยคือมันจะอะไรกินกับเขา
มากินกับข้าวพู้
สุขากกมันยังแข็งเปลือกมันข้างในหันนุ่มอยู่แล้ว
เนาะพอดีอีกบ่มีจักมื้อหนึงพอดีเนาะ
อ๋อบ่ เอามื้อนี้หันมื้ออื่นกินแต่เช้าก็ได้ กินเดี๋ยวนี้ก็ได้คือกันนั่นแหละ
ถุง 10,000เนาะ
โดย
อันนี้บ้านยังไหม
บ้านโนนอุดมนี่คุมหัวโศก
บ้านโนนอุดม เออ กลุ่มห้วยสง ป้าลายได้ลายดีเนาะ
เออใช่เลย ที่ดินนี่ก็ทง4,000 5,000
ดูสิ ยาและเอาอันนี้ เอามาเขียบจากช่องทุ่งพอ
เอาโลดเอาโลดแล้วก็โลด
ตัวนี้แล้วคือหน่วยใหญ่เนี่ย <laughs>
ไปอยู่ใช่ลูก
ลูกมาแต่เฮียนอยู่ปากเซ่สิเมื่อสารวัน
อยู่อันมัดเย็นละพี่เออมันสิมา
เด้อมัน เขตนี้เขาปลูกอุดมสมบูรณ์เนาะปลูกมักไม้มักตอกได้เบิดเป็นเบิด
เป็นเบิดจ้า ใช้ได้พอดี
ที่ยัดเครื่องลงก็ได้ไหม ส่งเสือที่ยัดลง ได้บ่
บ่ลิบ่
นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ซื้อเครื่องซื้อของเลย เราจะได้เดินทางต่อเนาะกลับบ้าน ยังอีกไกลอยู่
เรื่องในไปห้องเขาได้ไปล่าง
ไปท่านผู้ชมเดิน
บางล่างแล้วเนาะ
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่านิดๆท่านผู้ชม ก็ คือว่าใกล้พอสมควรเนาะแต่ก็บ่ทันฮอดเทื่อท่านผู้ชม ยังอีก ประมาณ30 นาทีเนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้ว นี่แหละทางเมื่อบ้านเนาะมันไกลไกลฮอดบ้านแล้วก็มีแต่ทางอัน ทางดินแดงท่านผู้ชม บ่แม่นทางอันปูย่างบ่แม่นทางลาดยางเนาะ มีทางดินแดงเนาะ มันก็สิเดินทางช้าแหน่น้อยนึงเพราะว่า ทางมันบ่ค่อยดีท่านผู้ชม อีกประมาณ30 นาทีฮอดเฮือนท่านผู้ชม สบายดีสบายดีและสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งท่านผู้ชม ตอนนี้ Khamseng ก็มาฮอดเทือนแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้วนี่เครื่องเฮา ส่งกระเป๋าเนาะ มาฮอดเทือนแล้วเด้อ อาโก อาโกนอน มาฮอดเทือนเลย เด้แม่
ฮอดเฮือนแล้วฮอดเดี๋ยวนี้บ่ทันน้อง
สูบยากอบักใหญ่มั้ย
เก็บข้าวกล่องน้ำมูก
เด้อะนะมาเคียบไปซื้อมา มาเคียบในกระเป๋าเบิ่งเบิ่งแม่
ไปเป็ดนี่ไปกินไม่ไปกินกันเลย
โอ้โห ม่วง
เออ
เฮ็ดน้ำร้าน
กระเป๋ากระแตก
เฮ็ดน้ำลูกก็เมื่อย แล้วโตเฒ่าบ่มีแฮง
เพิ่นบ่ได้ไปทางใดหน่อยแม่เพิ่นเอาลาน นี่เอาเท้าโก
สิไปทางใด
แบะไปใส่แบะก็ไปเฮียนบ่ทันมา แม่แบะเด้
แม่ก็ไปลกหญ้า
แล้วแล้วหน้าพังนะฮะ
บ่ทันไปดำได้ชิบตาบ่มีน้ำมันเศร้ามื้ออื่นบ่ ไปดำ
เอาพอเด็กน้อยอยู่นี่บ่ทันได้ปิดเฮียน
ฮะโอ้ยปิดแล้วกำลังเสียงแล้วมื้อนี้แหละ กูคือแบบ
น้อยหน้า
เงียบ
สองธง นี่แหละท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาเอาเรือแล้วเนาะ เมื่อย
เด้เพิ่นก็ชื่อมาเกียมาตอน คำแสงก็ได้
น้อยหน่าน้อยหน่า
มาเอาเรือเอาสายแล้วเนาะ
แนวแม่มาก
อยู่ เอาเรือเรื่อย
เห็นแล้วได้
เอื้อยก็ออกหน้าเนาะแล้วก็ อ้ายกันอ้ายผู้พิการก็เบิ่งนางอยู่ใน ร้านก็ไปเฮียนเนาะ ตั้งแต่แม่กับ อาโก อยู่เพื่อนเพราะว่าไปใช้บ่ได้เนาะเพิ่นเอาลูกเอาหลาน นี่แหละมื้ออื่น คำแสงก็สิเมื่อบานเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะ สิข้ามเมื่อมัวดำนาอยู่ภาคนั้นพุ่นนะ
ไปหมูกินน้ำ
ถือไปเนาะ เอาตัวนี้ใหญ่
ขอได้เลย
เอาไว้แม่ก็บอก นี่แหละท่านผู้ชม ก็บ่มีหยังหลายเนาะเฮามาฮอดเรือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้อง ก็เมื่อยเนาะ เฮาสิได้ พักผ่อนบัดนี้ เมื่อยเนาะขับรถมาจากปากเซก็ประมาณ3ชั่วโมงท่านผู้ชม ขับมาไกลเนาะ ออกมาตั้งแต่12โมงเนาะตอนนี้ก็2โมงกว่าแล้ว3โมง 3โมงแล้วเนาะ นี่แหละ มาฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วก็ สิพักผ่อนเนาะตอนแลงสิไปทางใดก็ สิถ่ายให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมไปติดตามชมนำกันนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ มีหยังหลายเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้คำแสงให้เด้อพี่น้อง ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมบาย
คนอยู่ใส่
กินกับข้าวพุ่นแหละ
กินกับเขาคน ท่านกินข้าวเทศ
คำแซงก็อยากข้าวเนาะจักหน่อยสิกินข้าวเนาะ เพิ่นว่าหมกหน่อไม้บ่แม่
บ่ชุบลูกไม้
ซุปลูกไม้ มาบ้านเราก็กินแบบนี้แหละมันจั่งคักคิดฮอดอาหารบ้านๆแต่ด้นนะ
เฮ็ดแล้วได้ลูกเอ้ย ก็มีแล้วแนวกินหากบ่มีผู้ห้าบ่มีผู้สอก
เดี๋ยวคำแซงมาสิบุ กินข้าวท่านผู้ชมมากินนำกันเนาะ
มาเด้อขึ้นเขาเด้อ
เพิ่นได้มาเขียบอีแม่ กินข้าว
ขึ้นก็มาเคลียบ
กินข้าวก็มาเขียบ เผาลานมันเหม่อนี่ ซุปลูกไม้ มากินนำกันท่านผู้ชม ว่านอยู่บ่
ขึ้น
อันมื้ออื่นผมพอดีเขา บ่ทันได้สุกค่ะ ยังบ่มไว้ซะมื้อหนึ่ง ฝนตกบ่เมื่อคืนนี้แม่
แล้วมันเปียก ตามคืนแล้วเรียนสิ
แต่ว่าบ่มีน้ำ
นี่ก็สิไปดำช่องคนมันบ่มาทาผม จ้าช่องเหมือนทำอะไรออก มันก็จะเอาละ
เจะเฮ็ดเองตัวมัน
ไม่ใช่
ทำไม แม่ไปชมทำไมเองเนาะ
กินแล้วอาหารคือบ้านนอกอาหารบ้านหน้าบ้านนอกลูกเอ้ย
นี่แหละ
กินไป
นี่ตัวเพิ่นมัก ทุเรียนกับ มะเขียบ